กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้อีกเหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนตอนไหน เขาเปลี่ยนทั้งชื่อเพจ แล้วก็ทั้งรูปภาพหน้าปก แล้วก็รูปภาพประจำตัวซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเปลี่ยนตอนไหน ค่ะ ชื่อเพจก็ชื่อว่าปันปันสุทัตตะอุดมศิลป์ตอนนั้น 21 ไลค์ ตอนนี้ 20 ไลค์ นะคะ ก็ อย่าลืมถูกใจด้วย ก็ซึ่ง หนูก็ไม่รู้ว่า เขาเนี่ย เปลี่ยนตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็ ติดตามข่าวสารตลอด ติดตามตลอด นะ ว่าบอกอะไร ถูกใจ เนี่ยค่ะหนูก็ชักชวนให้เพื่อนหนูถูกใจคือแบบ คือหนูก็ไม่ได้อะไรนะ แค่แบบว่า ก็อยากให้มีคนถูกใจเยอะอะอย่างเช่นเพจอื่นอะ เพจที่บอกว่า มีคนไลค์เป็นแบบหลายแสนเลยอะหลายล้านเลยอะหลายพัน ใช่ ก็อยากจะให้ของเขาดังบ้าง คือไม่รู้จะทำไงก็ทำได้แค่อย่างเดียวคือชักชวนให้เพื่อนๆใน Facebook ของหนูเนี่ยมากดไลค์ ค่ะ ก็ นี้ก็อยากจะบอกว่า รูป คราวนี้อีกแล้ว รูปยืนกับพี่มาร์ชจุฑาวุฒิพัฒน์กำพล ยืนอยู่กับพี่ปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์ต้องเข้าไปถูกใจ ค่ะก็ไลค์ปุ๊บ ถูกใจก่อน ไม่มีใครถูกใจเลยอะค่ะ เห็นปะคะคือ ความรู้สึก ข้างในใจของเราอะ มันทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ แล้วก็รูปภาพหน้าปก รูปภาพหน้าปก นี่ก็จะเป็นรูปแบบนี้ ก็ตอบเดี๋ยวตอบกันว่าชอบรูปไหน ชอบรูปสามที่เขากวนดี ค่ะ ก็เนี่ย เป็นรูปภาพน่ารักน่ารักของพี่เขา คือแบบ พี่เขาเห็นพี่เขาแบบโพสอะ พี่เขาโพสว่า เนี่ยพี่เขาโพสว่า แฟนเพจทำให้ขอบใจมากจ้ะ ก็แฟนเพจทำให้แฟนเพจคนนั้นจริงจังกับพี่เขามากคิด ฮิตมากอ่ะ <laughs> ไม่ฮิตอ่ะ คืออยากจะให้ฮิตแบบเพจหนูอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ทางหรอก คืออันนี้ไม่ได้ด่าเขานะคือแบบ อยากจะบอกว่าก็ต้องเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับเพจนี้ ที่ มีคนกดไลค์20 คนกดไลค์ ค่ะ ก็ ฝากด้วยนะคะเพจปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์เขาเปลี่ยน แล้ว <coughs> เจ็บคอมากแล้วก็เปลี่ยนรูปภาพหน้าปก เปลี่ยนรูปภาพประจำตัว ค่ะใคร มีอะไรก็ส่งข้อความไปให้เขาได้ที่ตรงด้านนี้นะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ อยากจะบอกว่า ให้ฝากไลค์ด้วยนะคะคติประจำใจวันนี้มองสูงๆเข้าไว้น้ำตาจะได้ไม่ไหลให้ใครเห็น ค่ะ <laughs> ก็บ๊ายบายค่ะก็อย่าลืมความสดใสน่ารักของพี่ปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์นะคะแล้วก็อย่าลืมข่าวล่าสุดของพี่ปันปันสุทัตตาอุดมศิลป์ด้วยที่ควงคุณพ่อออกงาน ค่ะควงคุณพ่อออกงานแล้วก็ ควงคุณพ่อออกงานขอโทษเรื่องราวที่ผ่านมาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ไปดูคลิปกัน อยากจะเป็นกำลังใจพี่เขามากคือ ปันสุทัตตา มันต้องไปดูในอินเทอร์เน็ต ดูในนี้ไม่ได้ ต้องไปดูที่วิดีโอ เดี๋ยวไปดูโฆษณาพี่ปันกับพี่ก้าวจิรายุด้วย
ฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กมีรู้ด้วย
นี่ก็มีรู
รู้อะไรอ่ะ
รูเยอะ love you เลย ชอบนะฟาร์มเฮาส์โดนัทเค้กใหม่สอดไส้นุ่มอร่อย
คลิปต่อไป ชอบมาก
ในชีวิตของเรามันมีใครสักคนที่ทำให้ชีวิตเราสดใสไปตลอด
ตลอดเลย ก็ นี่ก็ลงท้ายไปด้วย นี่ เดี๋ยวเราจะดูคุณพ่อเปิด พี่ปันปันของคุณพ่อ พี่เป็น เดี๋ยวไปดูก่อนใครมาทำพี่ปันปันหูทาน ดูคลิปวิดีโอได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวขออ่านนะคะ อ่านตรงนี้กรอบสีแดง Woody Talk เมื่อเดือนที่แล้วมีคนมาเสนอขายภาพปันปันกับทีมงานเรา 50,000 บาทบอกว่าภาพ ผมและทีมงาน เซโนทันทีไม่คิดว่าจะมีสื่อไหนทำแต่เฮ้อสุดท้ายก็มีคนซื้อแล้วเผยแพร่อย่างที่เห็น อยากรู้จังว่าคนที่ขายของคิดอะไรอยู่ เซ็นเซอร์แจ้งว่าอาทิตย์นี้ต้องเบลอหน้าปันปัน ในเกิดมาคุยทั้งหมดห้ามเห็นหน้าห้ามมีเสียงแจ้งให้ทราบครับ ขอส่งกำลังใจให้ปันปันครับอนาคตยังรอน้องอยู่ เนี่ยอยากรู้จังเลยใครมาทำพี่ปันปันของหนูเนี่ย ฮะ หวังอะไรกับพี่ปันปันของหนูบ้างเนี่ย ถ้าว่าพี่ปันปันของหนูนิสัยไม่ดีก็ไม่ต้องมา ติดตามผลงานของพี่เขาก็ได้หรอก ค่ะ ก็หนูอยากจะบอกว่าขอให้กำลังใจพี่ปันปันเป็นส่วนหนึ่ง หรือใครอยากจะให้พี่กำลังใจพี่ปันปันก็ มาถูกใจเพจแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจเดี๋ยวจะส่งไปทาง ไอจีพี่ปันปันให้หรือใครรู้ไอจีแล้วเนี่ยก็สามารถส่งไปทางไอจีพี่ปันปันโดยตรงเลยก็ได้ นะคะแล้วก็ วันนี้ก็ บ๊ายบายพี่บุตรพี่บุตร